เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Ming อันดับ1ประเทศไทยชื่อว่าโซคิวนะครับผมก็สำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็น support ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาในเกมนะครับหลายๆคนน่าจะอยากรู้วิธีการเล่นของฮีโร่ Ming นะครับและวันนี้เนี่ยผมก็ให้น้อง Ming อันดับหนึ่งเนี่ยมาให้ความรู้พวกเราด้วยนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้มีสาระแน่นอนนะครับสำหรับคนที่กำลังหาแนวทางการเล่นฮีโร่ Ming นะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ เล่น Ming ไปทั้งหมด377เกมอัตราชนะ 57% นะครับเล่น rank ปัจจุบันไป316เกมอัตราชนะ 58.5% นะครับ เรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Ming อันดับหนึ่งกันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะทุกคนสีแดงใช้เป็น Desolate 10 เม็ดนะครับสีม่วง Protect 5 เม็ด Spirit 5 เม็ดนะครับสีเขียวก็จะเป็น Strength 10 เม็ดนะครับถ้าดูจากเซต item คร่าวๆนะครับแล้วก็ rune ด้วยน่าจะเป็น Ming สาย damage นะทุกคนน่าสนใจมากๆนะครับพลังแฝงน้องเขาก็จะใช้เป็น Holy Thunder นะครับ เรามาดูทางด้าน item นะครับชิ้นแรกเป็น item roam รองเท้ากัน CC Agony มงกุฎเวท Diadem Frost Guard แล้วก็ปิดท้ายด้วย Arctic Orb นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Ming อันดับ1นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ เอาละครับและตอนนี้เรามาอยู่กับน้อง Ming อันดับ1แล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อมาวินนะครับปีนี้อายุ18
น้องมาวินนะครับโอเคมาคำถามแรกกันเลยนะครับทำไมเราถึงคิดอยากจะดัน Ming ติดอันดับหนึ่งครับ
คือผมไปเล่น Ming มาครับแล้วผมรู้สึกว่า skill ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลยครับแต่ว่าหลายๆคนดูถูกรวมถึงทีมของผมเองเพื่อนของผมเขาบอกว่าตัวมันกากมากเล่นขึ้นไม่ได้หรอก ผมก็เลยเล่นโชว์ให้เขาดูว่าผมก็ขึ้นอันดับหนึ่งได้ครับตัวมันเก่ง
คือตัวมันมาแรกๆเนี่ยคนไม่ค่อยเล่นเลยนะแทบจะไม่เจอเลยนะ
<laughs> ใช่ครับใช่มันเล่นยากครับ
เกมไหนอะเราควรหยิบ Ming มาเล่นแบบว่าเล่นง่ายๆเลย
หมิงมันชนะทุกตัวครับคือหลักๆการเล่นหมิงได้คือต้องเข้าใจว่าตัวไหนแพ้ทางตัวอะไรเพราะว่าจะได้รู้ว่าควรใช้ skill ไหนลิงก์ครับแบบว่าใช้ม่วงหรือเหลืองลิงก์เราหรือว่าลิงก์เขาอะไรประมาณนี้
อ๋อแล้วที่พี่เห็นเซต rune item พลังแฝงของเราเนี่ยบิวไปทาง damage เวทเลยใช่ไหมเราเล่นเป็นสาย damage ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันแรงตาม damage เวทครับ ulti ครับ
อ๋อ ulti มันแรงตาม damage เวทใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นสายแท้งอย่างเงี้ยมันไม่โหดใช่ไหม
ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพวก top หลายๆคนก็ build tank ครับแต่ว่าผมเล่นแล้วมันรู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งอาจจะไม่เข้ากับการเล่นของผมด้วยที่ไปไล่กดดันเขาก็เลยเล่นเป็นเวทครับ
เราคิดว่าสไตล์การเล่นของเราเป็นสไตล์ยังไงครับ
เน้นเดินกับ mage ครับทำเกมไม่ค่อยเลี้ยง carry จะไปเล่นกับ carry ช่วง late game
เน้นเดินกับ mage เป็นหลักใช่ไหมเราจะนำ mage ไปเล่นใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเกมนี้ป่ามันเป็นเอนโซครับจะมีช็อตที่ลิงก์เอนโซบ่อยอยู่เพราะว่า damage เอนโซต้นเกมค่อนข้างต่ำอะ
อ่ Damage เอนโซต้นเกมมันยังไม่มีของมันก็ไม่แรงอะเนาะแล้วเกมที่เราส่งมาเนี่ยแต้ม CLV ประมาณเท่าไหร่
1,200ครับไม่ค่อยเล่นเพิ่งมาเล่นเลยครับ
เพิ่งมาเล่นโหมดนี้
ใช่ครับเพิ่งแต้มมันเพิ่งบวกน้อยก็เลยเพิ่งมาเล่นครับ
โอเค อ้าวมีคนออกด้วยอะ ออกจริงวะเนี่ยไอเซนก้า
ออกไปประมาณ2 wave
ส่วนใหญ่เราทำเลนไหนบ่อยสุด
เลนกลางครับแล้วก็เล่นดักๆเอา
carry นี่ก็ทิ้งไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับไม่ค่อยไปเดินด้วยเท่าไหร่
แต่เกมนี้ carry เขาเป็นตัวที่ยืนเลนคนเดียวได้นะครับหมิงก็เดินทำเกมเลยเนาะ
คือวิธีการเล่นลิงก์ตามที่เห็นเลยครับ ควรจะลิงก์จากตัวหลังมาเพราะว่า damage link ของหมิงอะตรงกลางระหว่างลิงก์จะ damage แรงกว่าครับ
โอ
ลิงก์ตัวหลัง้แล้วก็เดินเข้ามาให้ damage ตัวตรงกลาง
โอ้อย่างนี้นี่เอง วิธีใช้ skill หนึ่งให้คุ้มค่าที่สุดใช่ไหม
ใช่ครับมันไว้เคลียร์ creep ได้หลายๆคนบอกเคลียร์ creep ไม่ได้เขาเคลียร์ไม่เป็น
แล้วอธิบาย skill สองคร่าวๆให้พี่ได้ไหม มัน
skill สองใช้แค่เปลี่ยนสีเลยครับแค่เปลี่ยนสีเลยซึ่งสีม่วงก็คือ buff damage ให้เพื่อน ถ้าลิงก์ทีมตรงข้ามก็จะ ลด damage เขาครับส่วนสีเหลืองก็เพิ่มเกราะให้เพื่อนถ้าลิงก์ทีมตรงข้ามก็จะลดเกราะเขาครับอย่างช็อตเมื่อกี้โมโทสเกราะมันเยอะใช่ไหมครับก็เลยลิงก์เหลืองให้เอนโซก็เลยตีแรงขึ้นเพราะว่าเกราะมันหายไปเยอะ
เป็นลดเกาะเนาะ
ลดเกราะไป24%นะ
ลด24ทุกเลเวลเลยหรือเปล่าหรือว่า
ทุกทุกเลเวล
อ๋อ แล้วก็ฮีโร่ของเราชนะทางตัวอะไรแพ้ทางตัวอะไรบ้าง
แพ้ทางก็แพ้ทางเป็นอ้อยคีล่าลอเรียวครับส่วน ชนะทางนี่เรียกว่าได้เปรียบหลายตัวเดียวครับได้เปรียบเกือบทุกตัวเลยครับอยู่ที่ว่าทีมเราชนะทางแพ้ทางทีมตรงข้ามมากแค่ไหนเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับเพื่อนครับ
เกี่ยวไหมว่าตัวขาตายหรือไม่ขาตาย
ขาตายก็จะเล่นง่ายขึ้นครับแต่ว่าคือหลักๆ late game มันจะแรงมากๆตอนช่วงกลางเกม late game ครับซึ่งกลางเกม late game ก็ไหวหมดไม่สนว่าขาตายหรือไม่ตายครับ
อืมอย่างนี้นี่เองโอ้น่าสนใจนะครับ เว็บนี้ก็จะมาลิงก์มันลิงก์ใส่ object ได้ใช่ไหม
ลิงก์ object ได้ครับแนะนำว่าลิงก์เป็นสีเหลืองครับเพราะว่าจะลดเกราะ object ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดโดน
อืม
debuff ที่ตีเบาลงก็ลิงก์ได้เหมือนกันครับ
อ่า อันนี้เราก็จะ ลิงก์ให้เฟอร์เรนลำเนาะ
ลิงก์ ใช่ครับต้นเกม damage ฟอร์เรนอาจจะไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นก็เลยลิงก์เป็นม่วงแทน
ลิงก์เป็นม่วงเพิ่มพลังโจมตี
ใช่ครับลิงก์หมิงเมื่อกี้คือไม่จำเป็นต้องโดนตัวก็ได้ครับแค่ไปในทิศทางที่มีฮีโร่ทีมเราอยู่ถ้าเป็นทีมตรงข้ามต้องโดนตัวเต็มๆแต่ว่าถ้าเป็นทีมเราแค่ไปในทางที่ฮีโร่อยู่มันก็ลิงก์ให้ครับ
อ่าเฉียด
ไม่จำเป็นต้องโดนตรงตัว
เฉียดเฉียดก็ได้เนาะ แล้ว ulti อธิบาย ulti คร่าวๆหน่อยครับ
ulti นี่มันใช้เพิ่มเลือดให้ทีมตัวเองครับแล้วก็ยิง True Damage ใส่ทีมตรงข้ามซึ่ง ulti ของหมิงมันจะระเบิดแบบเหมือนกำลังภายในครับมันต้องเข้าตัวไปสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะระเบิดมันทำให้หลบยากขึ้นครับถ้าใครไม่ค่อยเจอหมิง
อ่าอย่างนี้นี่เองแล้วตอนเราฮิวให้เพื่อนเนี่ยต้องใช้สีอะไรครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับสีครับ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วใส่อีกฝั่งก็สีอะไรก็ได้เหมือนกัน damage เท่ากัน
ใช่ฟังตามที่ผมบอกครับว่าถ้าเป็นตัวบางก็แนะนำเป็นสีม่วงถ้าเป็นแท้งก็แนะนำเป็นสีเหลืองเพราะว่าสีเหลืองลดเกราะครับให้เพื่อนลุมตีได้ด้วย
อ่า อ่าโอเค
เนี่ยครับเปลี่ยนสีตอนลิงโมโทสแล้วก็ยิง ประมาณนี้ครับ
เราก็เอา rune มาเป็นเวทด้วยเนาะเดี๋ยวต้องรอดูช่วงกลางเกมนะครับ damage จะแรงแค่ไหน คือพี่ก็ไม่เคยเห็นนะหมิงแบบ damage เวทล้วนอย่างเงี้ย อาจจะ ไม่ค่อยได้เจอหมิงเนี่ยแหละกด rank
ตัวมันคนเล่นน้อย
อันนี้เราก็จะเน้น up ไปที่ skill 1ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอัพหนึ่งนำ
แล้วเทคนิคการเล่นของเรา เป็นยังไงครับมีอะไรแนะนำไหม
แนะนำว่าลิงก์ใส่ทีมตรงข้ามแล้วกดดันได้ก็เอาเลยครับ เล่นเท่าที่เราคิดว่าเล่นได้หาตำแหน่งยืนดีๆครับเพราะว่าตัวเราไม่มี skill หนี
อ่า
พยายามเล่นกับ mage ครับ
พยายามเล่นกับ mage เนาะ นี้เฟรนเขาก็เข้าไปลำนะครับ
ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะ
ถือว่าแลกกันเนาะ
พอลิงเขาเข้าไปลึกเกิน
แล้วหมิงใช้ mana เปลืองไหม
ก็ค่อนข้างเปลืองครับ
ค่อนข้างเปลืองเลย <laughs> ดูจากตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ อันนี้น้องเขาก็ลิงช่วยเอนโซนะครับ ตัวน่าสนใจมากเลยเนี่ยแต่คนไม่ค่อยแบบให้ความสนใจ
ช็อตนี้เข้าไปโซโล่ได้ครับตัวมันโซโล่ได้หมดเลยทุกตัวในเกม
โซโล่เลยเหรอ
ใช่ครับมิงโซโล่ทุกตัวในเกมเลยครับ
เอาอยู่นะช็อตนี้ โอ้โห เกือบตาย ตะกี้เราจะพูดอะไรนะ
ผมจะบอกว่าเวลาหมิงกด ulti ให้ระวัง creep ครับระวัง creep แบบทีมตรงข้ามอะเพราะว่าถ้าเกิดกดตอนเลือด low low ครับมันจะยิงจนเลือดเหลือหนึ่งแล้วจะโดน creep ตีตายบ่อยครับ
อ๋อเผื่อคีมันมาซ้ำเราใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบมี delay นิดนึงกว่า ulti มันจะระเบิด
นั่นแหละครับมันทำให้หลบยาก อย่างลิเลียน่าก็หลบหมิงไม่ค่อยได้กันครับ ต้องแดดหน้า
แต่ว่ามันหลบได้ใช่ไหมแต่มันหลบยาก
มันหลบได้แต่หลบยาก
อ่า
พยายามตี passive เรื่อยๆครับเพราะว่า passive เราจะดูดเลือดให้เราแล้วก็ตัวที่เราลิงครับ
passive ของหมิงเหรอ
ใช่ครับมันจะทำให้ตีไกลขึ้นนะครับตีระยะไกลกว่าป้อมอีกครับ
คือมันตี passive ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ต้องรอ cooldown ใช่ไหม
ใช่ครับ5 วิครับ passive หมิง cooldown 5 วิ
อ๋อแต่ passive พี่ว่ามันก็แรงอยู่นะ ตีไกลด้วย
late game ก็ตี damage 800เป็นพันนะครับ
อันนี้เราไล่ยุยเลยนะ
ตอนนี้ไล่ยิงอะไรก็เล่นครับอันนี้ก็หันไปลิงก์นาคอสยิงให้เพื่อน
โอ้ย แต่ถ้าเล่นสายนี้เลือดเราก็จะน้อยใช่ไหม
เลือดน้อยครับแต่ว่าพยายามยืนหลังเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือดน้อยเราก็ยังไปเล่นหลังเพื่อนได้ครับคือเราสามารถเอาหน้าไปเล่นกับเขาได้แล้วก็พอเลือดเรา
อ๋อ
low ก็ค่อยหันมาเล่นกับเพื่อนครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองรู้สึกว่าเมื่อกี้เนี่ย passive มันตีนอกระยะป้อมได้ด้วยใช่ไหมไกลอยู่นะ
ใช่ครับใช่มันไกลกว่าระยะป้อมครับ
แล้ว set item เป็นไงครับมี item ที่ fix ไหมแบบว่าต้องออกทุกเกมเลย
item ที่ออกทุกเกมเลยก็น่าจะเป็นอาโกนี่ครับเพราะว่ามันสำคัญมัน burst เรื่อยๆได้ด้วย
อาโกนี่คือออกทุกเกมสำคัญมาก
ใช่ครับ
แล้วพี่อยากถามว่าถ้ามันเอาไปเล่นเลนกลางเนี่ยได้ไหม
เล่นได้ครับผมมี set item เลนกลางด้วยนะครับตอนต้นคลิปอะครับ item ชุดด้านบนสุดครับเป็น set item เลนกลาง
อ๋อแต่เราก็จะเล่นออกเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมออร่าบัฟ
ใช่ครับเพราะว่าเราออกบิวเป็นเวทหมดเลยครับมันก็เลยต้องออกของมาแบบเพื่อเพิ่มเกราะตัวเองด้วย
อืม ส่วนใหญ่เราก็จะเล่นสามเหลี่ยมตลอดเลยเนาะแล้วถ้าเจอแบบตัวซีซีเยอะ
ซีซีก็ออกล้างได้ครับแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนตอนออกแข็งนะครับไม่ก็สลับของก็ได้ครับ นี่ก็ลิงก์เหลืองใส่เขาแล้วก็ยิงตัวมันค่อนข้างชนะ
6 คิวแล้วนะแป๊บเดียวเอง แล้วเลือดมันรีอยู่ตลอดปะตัวนี้
คือสมมุติว่าถ้าเรายิงฮิวใช่ไหมครับแล้วเราไม่ได้อยู่ใน fight อะเรายิงใส่ใครก็ได้แล้วเราไม่ได้อยู่ใน
อืม
fight เลือดมันจะเด้งกลับขึ้นมามากกว่าเดิมที่เรายิงไปอีกครับ
อือฮึ มากกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเรายิงแล้วเราเข้าไปใน fight ใช่ไหมครับเรายิงแล้วเราเล่นใน fight อยู่เนี่ยเลือดมันจะไปเพิ่มหลังตอนที่เราเลิก fight ครับ
โอ้ อย่างนี้นี่เอง เมื่อกี้ เลือดแบบครึ่งหลอดแล้วนะไปไปมามาเต็มหลอดแล้ว โอ้โห
ช็อตนี้มั่นใจ damage ในการเก็บไอเรียครับแต่ว่าโดนโมโทสเอ็กคิวไป
โดนมอทอสซ้ำนะครับ เอาจริงก็เป็นฮีโร่ที่น่ากลัวตัวหนึ่งเลยนะ damage ulti เนี่ย
ก็ดุ้งหมดนะครับใครไม่เคยเจอ
แสดงว่าเก็บเวลาได้ดิ
ได้ครับรัดแต่ว่าคือไม่ต้องลาก็ได้ครับคือสมมุติว่าถ้าปา skill ใช่ไหม combo คือการปา skill ใส่เขาใช่ไหมครับแล้วก็เดินตามเขาไปเพื่อให้
อือฮึ
damage มันทำเรื่อยๆแล้วค่อยยิง ulti แล้วค่อยออกก็ได้ครับ ulti แล้วก็ flick ออก
อืม
ulti มันระยะเป็นอนันต์ครับ ยิงได้ ยาวเลยช็อตนี้เอนโซก็โชว์
triple kill นะครับ จบเลยหรือเปล่า
จบเลยครับจบเลย
อีกฝั่งมีแค่มอทอสกับไวโอนะครับ
อย่างช็อตนี้ก็พยายามจะลิงก์ครับแต่ว่า mechanic เกมมันเป็นอะไรไม่รู้ไม่ล็อกเอนโซให้ผม ยากสุดก็คือการหลบลิงก์ทีมตัวเอง
อาจจะไกลไปนิดนึง โหแล้วก็ ในเกมเราทำเยอะมากเลยนะ
จบเลยครับ
เกมนี้ damage เยอะสุดเลยไหม
ไม่เยอะสุดครับลองป่ามั้งครับเพราะว่าป่าโชว์ช็อตเมื่อกี้ที่ผมเปิดไปให้ดูครับมันเก็บหมดเลยโคตรเจ๋ง
ก็ประมาณนี้นะครับกับเทคนิคการเล่นฮีโร่ Ming นะครับ ได้เหรียญ support ด้วยนะ โอ้ damage 62,000เลยเหรอเนี่ย ถือว่าเยอะอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับจะให้น้องฝากช่องทางการติดตามนะครับ
มี TikTok ครับว่าจะเริ่มกลับไปทำครับตอนแรกทิ้งไปนานอยู่พอสมควรชื่อ Today So Cute ครับ
Today so cute นะครับผม ก็ถ้ากลับไปทำเนี่ย เราจะทำแต่ Ming อย่างเดียวเลยใช่ไหมเทคนิคการเล่น Ming อะไรอย่างนี้
ถ้าช่วงนี้ก็น่าจะเป็นการโชว์การเล่น Ming ครับเพราะว่าอยากให้คนเข้าใจมากขึ้นว่าจริงๆถ้าเล่นเป็นตัวมันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นครับ
ดูหมิ่น Ming เยอะนะ <laughs> ตัวเข้ามาแรกๆไม่มีคนเล่นเลยอะคิดว่าตัวมันแบบอ่อนมากอะ
<laughs>
แต่จริงๆ ถ้าเข้าใจตัวมันจริงๆอะตัวมันน่ากลัวอยู่นะทุกคน
ตัวมัน
ดูจากสไตล์น้องเขาเล่น ยิ่งพลังเวทเยอะ ยิ่ง ulti แรงใช่ไหม อันนี้ก็ถ้าใครอยากลองเล่น Ming นะครับดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปเล่นตามได้นะครับเซต item น้องเขาตอนนี้ก็อยู่อันดับหนึ่งนะทุกคนเข้าไปใช้ได้นะครับผมเอาล่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องมากๆนะครับที่มาให้ความรู้แก่พวกเรานะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์ใครคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ